بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ กับการชีวิตของ คนหลายๆคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ ใช้ชีวิตอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับ ยังไม่ทันจะหิวก็ได้เวลากิน แต่บางคนก็มีชีวิตที่ลำบาก นะครับหิวอยู่ตลอด กินก็ได้กินได้เล็กน้อยเพราะไม่มีจะกิน บางคนก็ อดมื้อกินมื้อ เหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนโดยเฉพาะยิ่งคนส่วนมากก็จะบอกว่า ชีวิตช่างลำบากซะเหลือเกินนะฮะอดมื้อกินมื้อ กินบ้างไม่ได้กินบ้างกินแล้วก็ไม่อิ่มเท่าที่ควรนะฮะ แต่ในมุมของอันอิสลามถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าการอดการหิวเนี่ยจะทำให้เรารำลึกถึง ผู้ให้เราจะได้ขอต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ ฉันลำบากเหลือเกินฉันหิวโปรดประทานริสกีให้กับฉันนี่คือประเด็นที่หนึ่งเลย จะทำให้เรา กลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอย่างจริงจัง ประการที่สองนะครับมัน ไปตรงกับสูตรที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวางเอาไว้นั่นคือการถือศีลอด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราหิวเนี่ย เราต้องอะไรนะครับเราต้อง มีวิธีการนะครับที่จะทำให้เกิดประโยชน์เกิดผลบุญกับเรานั่นก็คือการถือศีลอด ท่านอบูฮุเรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่าอัลซอนีคอลีดี นะครับได้ ท่านนบีคนรักของฉันได้สั่งเสียฉันไว้3เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือนะครับ รอกะอาตาอัดดุฮานะสองรอกะอัตก่อนละหมาดดุฮา คือตอนตื่นเช้ามาเนี่ยให้ละหมาดสุนัตก่อนดูฮาก่อนสักสองรอกะอัตจะไปไหนก็แล้วแต่ ประการต่อมาก็คือ ซิยามุสลาสติอายามินฟีกุลิชะฮรินคือการถือศีลอด3วันใน1เดือนนะครับ ก็คืออย่างน้อยๆต้องถือศีลอดเดือนหนึ่งต้องสัก3วัน และประการที่3ก็คืออันอูติรอกอบและอันอนามให้ทำการละหมาดวิตรก่อนที่จะนอน พี่น้องที่รักการถือศีลอด เนี่ยที่ศาสนากำหนดเอาไว้รอซูลสั่งเสียเอาไว้ก็คือว่าการถือศีลอดนี่อันดับที่หนึ่งก็คือเราจะได้ตะกอรุบอิลัลลอฮ์เข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ ประการต่อมาการถือศีลอดเนี่ยนะครับ มันจะทำให้สุขภาพแข็งแรง ยิ่งเดี๋ยวนี้ด้วยแล้วเนี่ยนะครับเขาไปดูงานวิจัยต่างๆนานาเนี่ยค้นคว้ากันมาแล้วว่า คนเราเนี่ย คือพูดถึงคนอื่นที่ไม่ใช่มุสลิมนะไม่มีเรื่องถือศีลอด คนอื่นเนี่ยบอกว่า งานวิจัยบอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ ให้ ท้องนี่หิวบ้างให้ท้องร้องจ๊อกๆบ้าง มันจะทำให้ ลดปัญหาต่างๆนานาเช่น ลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอลลด ความดันอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ คือประมาณว่าอยากจะพูดว่าถ้าได้หิวบ้างจะเป็นการดี นะครับจะเป็นการดีกับสุขภาพเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น นักวิทยาศาสตร์ นักการแพทย์ยุคปัจจุบันมายอมรับแล้วนะครับการ อดบ้างเนี่ยมันเป็นผลดีกับร่างกาย พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพท่านจะเห็นว่าคนยุคก่อนๆเนี่ย160 ปี80 ปี100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรกันนะไม่เจ็บไม่ได้ป่วยอะไรอายุ60 70ก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ50กว่าๆนี่40กว่าๆเดี๋ยวนี้บางที40 45นี่เริ่มแล้ว เป็นโรคไขมันเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคนู่นนี่นั่น มันก็เกิดจากเรื่องของการกินนั่นเอง นะครับ กินเยอะกินมากกินสะสมกินไม่รู้เรื่องมันก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นการที่เราได้อดบ้างกินบ้างนะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วยิ่งดีไปกว่านั้นการอดแบบอิสลามนะครับ อย่างน้อยที่สุดท่านรอซูลสอนเอาไว้เดือนหนึ่ง3 วัน หรือไม่ก็ทำการถือศีลอดวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับแล้วมันจะเป็นผลดี ที่สำคัญที่สุดอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจ พออัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจอัลลอฮ์ก็จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวรรค์ญันนะห์ที่พระองค์เตรียมไว้ให้ แล้วเวลาการถือศีลอดเนี่ยจันทร์วันพฤหัสเนี่ย มันก็จะดียังไงแหละมันก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับร่างกายของเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นอดบ้างกินบ้างหรือหิวบ้างแล้วมันดีนะครับ หรืออีกในหนึ่งนะครับถ้าจะไปตรงกับ คำพูดของอัลลอฮฺตะอาลาทำดำรัสอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอินนามัลอุสริยุสรอพร้อมกับความลำบากเนี่ยหลังจากความลำบากจะมีความสบายคือเวลาเราอดเนี่ยเราถือศีลอดเนี่ยมันก็จะหิวมันก็จะสาวว่าจะแย่แต่ เวลา ละศีลอดแล้วเนี่ยมันจะมีความสุขความสบาย ไม่ว่าสุขในเรื่องความสุขในการกินด้วยนะครับและความสุขในการที่จะปลอดโรคด้วย เพราะฉะนั้น การความลำบากเนี่ยนะครับมันคือ ของคู่กันกับมนุษย์นะครับมิฉะนั้นอัลลอฮ์จึงจะไม่กล่าวหรอกว่าอินนามัลอุสริยุสรอนะครับพร้อมกับความลำบากมันจะมีความสบาย และอีกอายะนึงจะบอกฟาอิซาฟะรอกตะฟันซอบเมื่อท่านเสร็จจากกิจภารกิจนี้โอมุฮัมมัด ฟันซอบก็จึงเริ่มงานต่อไป นะอย่าพูดแบบคนไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ก็คือว่าอยากจะสบายไม่อยากจะทำอะไรเนี่ย นะครับนั่นเป็นความเข้าใจผิดนะครับ แต่อัลลอฮ์บอกกับนบีมุฮัมมัดว่าอิซาฟะรอกตะเมื่อเสร็จจากภารกิจตรงนี้การดะวะห์ที่นี่อย่างนี้อย่างนี้ฟันซอบต้องเริ่มใหม่เลยนะให้เริ่มต่อไป เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ย นะครับชีวิตของเราเนี่ย ของคนเราเนี่ยมันคู่กับความลำบากอยู่แล้วนะครับถ้าเข้าใจ خلقنا الإنسان في كبد อัลลอฮ์ได้สร้างมนุษย์มาจะต้องมีเหน็ดเหนื่อย นะครับ เขาให้มาอยู่ในโลกนี้มันต้องเหนื่อยทุกคนไม่ว่าจะตั้งใจจะเหนื่อยหรือไม่ตั้งใจจะเหนื่อยก็ตามเหนื่อยทุกคนแต่เราในฐานะเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์เข้าใจใน ศาสนาแล้วจงเหนื่อยเพื่ออัลลอฮ์แล้วมันจะเป็นผลดีกับเราทุกทาง นะครับจงหิวเพื่ออัลลอฮ์นะครับแล้วมันจะทำให้อะไรดีทั้งสวรรค์ก็ได้สุขภาพก็แข็งแรง นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราเนี่ยได้เหน็ดเหนื่อยโดยเฉพาะยิ่งกับการทำงานศาสนาของอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าจะอดจะอยากบ้างในการทำงานศาสนาของอัลลอฮ์ก็อัลฮัมดุลิลลาห์เถอะเพราะว่าข้างหน้านี่ ยาว ยาวหมายความมีความสุขยาวตลอดไป วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์